เกลี้ยงตับค่ะเกลี้ยงตับจนบ่เหลือเลย
อายุเนี่ยแต่มือกับมาแต่มือเลย
แซ่บแซ่บ
แซ่บขนาดจนเกลี้ยง เหลือกระปุ้นกระปุ้นก็เอาไปเก็บตกตอน รอบ midnight กับแกงหน่อไม้กับน้ำแกงหน่อไม้ค่ะเบิ่งซี่โครง
มีรับมิดไนอีกเนี่ยเด้อ
มีแล้วเนาะอยู่จนเข่าแรงไปแล้ว
เออปั้นสมองหมูกะกะ กะกะเด้อ
เอาค่อยได้กี่เด้เจ้าท่านออกมา
อืม มันแห้งอยู่เนาะ
ร่างบุเจียลุงฮะ
มันแห้งเนาะแจ่ว
ใช่จ้อยพัวก็บ่อยู่ป่ะ
บุเจียมาตอนมีแต่เจียง
พวกก็
อยู่
เลย
บ่อยู่
จนหันแรงคุณป่ะ
เอออยู่กินฮอดแรงคน
คุกกี้กำลังคอย
ถ้าติดเข้าแรงแล้วก็เมื่อเลยป่ะ
แซ่บได้หวาน
เออ
เงียบเนาะ
อืมตอนแล้วเนาะแต่แกจี้อย่างมาเนาะ
เอ็มอ้อยหมด
อืม
อืมจ้ะ
พออยู่เรื่องเงียบไปบ่อยู่เลย
อะไรที่ได้ละช่วย
สวัสดีจ้ามาซิมแกงหน่อไม้เด้อมื้อนี้เด้อ บ่บ่ทันเบิ่งตอนที่ว่าใส่ข้าวเบื่อใส่น้ำยานางค่ะอีถ่ายกับจนสีแล้วแล้วหิวข้าวค่ะหิวข้าวยางมาลายยางแห้งเลย พวกนี้ค่ะแซ่บขนาดเลย
หน่อไม้ก็มาเฮ็ดก็ออก
อืม
ตอนข้างอะไรที่
ใส่
ตอนข้างอันคุยอันที่จำนวนจัง
ใส่ซี่โครงหมูแล้วก็ เอมะอึค่ะมะอึกับมะอึสวนเจ้าของแล้วก็
ที่รถเยอะ
มีเห็ดด้วยใส่เห็ดนะคะเห็ดกับมาตะเกะเห็ดญี่ปุ่นก็มาเห็ดบด ฝนตกเมื่อคืนเห็ดบดก็ออกมาเลยค่ะ
ฝนตกมือเดียวเรามาทั้งเฮ็ดทั้งหน่อไม้
สีขาวในชิทะเกะฮะ
เออ <laughs> ทั้งเห็ดบดทั้งเห็ดโซ่ทั้งเห็ดเอญี่ปุ่น อันนี้ก็ ยอดเอมักอึแล้วก็มักบวบค่ะ
เออเออจีนนะคือ
นี่นะคะ
จะรู้
นี่ค่ะแซ่บขนาดเลยฟ้าสิทหอมหอมทะลุจอเลยค่ะนี่
จะเหมาะสะเยงให้มือจุยสะเยงบ่ไหน
ดังอ่ะ จักมาไปไปเอสเงเหรอ
ส่วนยังไงมา เอาโต๊ะเดี๋ยวมาเอาโต๊ะเดี๋ยว
เอาตัวมากักเหมาะสะเยงตัวแหละที่จริง
นี่ค่ะ แน่
ตามเหมาะวะ
เอ็นมาเอ็นมาเอ็นกับแม่
ดงไปอีเต็มตัวใด
ย่อยเจ้าสะเยงและเอ็มเฮ้ย ผักกระทกพวกนี่นะ
เออเอาโต๊ะก็โต๊ะนะ
ไล่รถไล่รถเหมาะรถป่ะนะ
เดินรถไฟถึงมือมะ
บ้าไปเพื่อจะอยากอยู่อยู่ดงไม่รถน้ำอะไรเพชรรู้
ฮะฮะ
เออ
แปะโจโต๊ะสัน แปะไปโต๊ะให้แล้วเพื่อนหนุ่มรถหาดอก
นี่ค่ะ
เออรถเจ้า
ทง
เดียว ตายแล้ว
รถว่ากี่ล่ะ
เน่เน่เน่อ่ะเจาะไทยมา
นี่นะคะผัก เหลือแต่ผักกระแยงค่ะ
บื้นอะไรกันแต่แน่บื้นเจอ
สิใส่ผักกระแยง
ฮะ
เออ
บุญจะหมอพักกันยัง
เบี้ยบ่เพื่อม่วงหัวม่วงแน่บื้นเจอไป
โอ้ให้ไปกินละ
อันช่อยที่กินนอนจีนเนาะ
ให้เยอะจูดึงนะ
นี่ค่ะ
เอ็มนั่นไปกี่ได้ อันโหตามตรงเลยเสร็จยับ
ผักขนาด
กินไหนไหนไหน
ว่าไปมาห้างนะ
ใส่เห็ดใส่ยางเรียบร้อยแล้วนะคะหม้อเบลเลอร์เลยค่ะหม้อนี้นะ กินประมาณสามสี่คนค่ะ มาละวานกินแกงหน่อไม้นะแม่เพรียวเด้
นี่
อเบิ่งนี่ ออกออกออกเลย
ที่มวยกี่กี่เรื่องเย็นๆโอ
เบิ่งเลยค่ะ
้
แซ่บขนาดเลย
ก็จะข้ามแบบนี้
ในรถไหนนั่นไหน
แรมแม่ดูแย่จริง
ไปกันไหนเอ็มจีไว้ ก็รวมเลยไหนล่ะกินหรือบ่
เบิ่งนี่ค่ะ
ตอน
พากินแกงหน่อไม้กับอีแม่นบักม่วงก่อน
โอ้ยพอเลยเดี๋ยว
ถ้าบักม่วงถ้าบักมี่
ไปกินเดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปเต้าไอ้ไปเพื่อนดอกเลย
มากินนั่งมากิน
ไม่กินแล้วก็สงบ อีกินจะล่ะ
ไหน
หาตะมาให้
จะงอดกินเลย
อ่ะสงบจะไปอ่ะพวกเอง แอมละอันนี้จะแก้อยู่นะ
อายักจะหนึ่งยุน
ตาดอดกิน
อ๋อ
ไม่มึงด้วยเลย
หน่วยละโลเนาะยุนเนาะ โลสองโล
ตกอีกละ
อ๋อ
มาให้
พ่อตะวันเอ้ย จะเบิ่งเมียเจ้าเด้อ
ตายไปป้าม่วงเขาบอกไงอ่ะแสดงว่าเขาสู้ขนาดเดียวเนี่ยไปแหละ อะไรไป
เบ้
ตาหก
นี่ ฮะ
น่าจะพักแก
เงียบน่าจะกิน
มะม่วงตกใส่สังกะสีสังกะสีจนโยดเลยค่ะเบิ่งนี่
เออกูห้องสมัยกี่กันพูดทำไมล่ะต้องเสี่ยงก่อนนะจอนตรงนี้เจม
เออ
จนโยด
จอนตรงนี้ตรงนั้น
จะจะป้าอยาก
เออก็ตอนนี้ก็ต้อยนะคะ
ช่วยไอ้เจ้าอีก
บอกตะก้อยก็เลยจอ
เบิ่งมักมี่ค่ะมักมี่ก็ฟ้าลึก
ตั้งขนมไปแล้ว เลยจอรอบละ
ไอ้เสียงก็สั่งตรงเล่งตรงเล่งมาอ้าวไปกว่า
ฮะ
เออ
แต่เราคือจอนจอนตอนนั้นพี่กี่
จนมันจะป้า
อ่ะมันไหนก็บอกเลยนะ
แม่ไหน แม่ไหนชะงอดลืมไหม
สงอดนานค่อย
อ่ะ
เอออะไรอะชะงอดละพวกละ
ละ
เคลียร์แค่นั้นนะ
เฮียแทงใช่ไหม
สงอดอย่างเงี้ยนะ
อะไรละชะงอดติดๆมาตกหัวเนี่ยก็
อ่ะ
พูดเจอ
เลย
ผมไม่ได้นะกว่าอะไรเลย
กว่าบเปรียบเจ้ามึงต้องก็จุก โอ้ยมาเตอะเตียนละ ไปตะฟังลมคนมาเตอะ
โอ้โห
แซ่บ
อืม
นัวขนาดเลย
กินแล้วสิติดใจโอ้งวดหน้าจะแกงกันละเบ้อแซ่บปานนี่
ไอ้เราเจ้าวันปีรอบไหน
เออแกงทุกจันนะ
พระเจ้าสิมาพาคอยมาแกงกันละเบ้อแซ่บแบบนี้
ไอ้เต็มเจ้าวันปีรอบ
คนยังจะแกงทำไมแซ่บกระดอกกระเดีย
เจ้าวันปีรอบ
อันจากเอ็ม
ไปเลยเจอนึ่งยุ่นดีกว่าจะจวก จวกจะเอาเบกกลมกองกว่าเด็
มันก็เทียม
กระเทียม
นี่เด็กกระเทียมใช่ไหม
กระเทียมเป็นไหน
พวกมาอยู่นำ
สมพอพัวไปยุโค
พ่อพวกมาอยู่นำพวกไปยังมามาเลยไปอาทิตย์กับมามาไปมันแซ่บหลาย
ใครกินมัน เออมันแซ่บหลายครัวจะไปอยู่โคก
พัวจะไปอยู่โคก ได้เลย
อันนี้ก็เป็นครัวแบบเอบ้านๆเฮานะคะครัวนี่
แซ่บจนพัวพัวลืมพะนะ
ครัวเตาถ่านค่ะ
อาเมนแซ่บจนพัวลงได้แซ่บจนพัวลืม
บ่แม่น แก๊สเพิ่นก็มีอยู่ค่ะแต่
แสดงไว้จิ้มเนี่ยมีเครื่องไหน
ใส่เตาถ่าน บ่มีกระทะบ่มีกระทะ
มีของดีเนาะ
มีของดีอะยักอะยักไอ
ไอ้เม็ดอะวาจาศักดิ์สิทธิ์อะมอนจูก็ไม่จู ไปสจูเท็ดก่อนเดินก็กระเต้าไปไม่ต้องมุดเท็ดก่อนเลย อ่ะมาขึ้นจูละตัวสเมนละ อ่ะซัวไปจิ้มเนี่ยกระเต้าใส่เอิญยันมาบืนดอก
แซ่บอีกแล้วค่ะซองซองเทือซีมอีกแล้ว
เออ
เป็นได้ตัวนี้ขาดยัง
พอดีแล้วค่ะแต่ใส่ผักกับผักกระเยง
ขาดกระแยงเนาะ นัวขนาดเลย
ไอ้กระเจ้าพัดไอ้สมมุติขั้นก้อนนะ
ใส่ผักถุงมวกใช่ไหม
ใส่
เออ
นี่นะคะใส่แล้ว
เพื่อมันสิชุก
เพื่อไม่จันเจ้าจักพื้นจะเลยว่ายาวปันจะเออให้มันเมจุดกลงไปไอ้รัวไปจุดกลงรัวปันละ
จันเจ้ามา
ก็ที่ทิ้งอยู่ดิ
อันตัดระบแล้วเนาะ
เลี้ยวกับใส่ปากกันหน่อยกันนะเลี้ยวรอดรอ
โอ้ ตัวก็อะไร ก่อนคุยหนึ่งเมืองอะไรสิ
ไม่ได้แล้วเมืองไม่ทิ้งแล้ว
อะไรระบบมักโซเนาะ
อ่ะ เยี่ยเยี่ยไปเฮากะให้แม่นะหนูก็นอนไปเฮาหันกะให้แม่จะยุดสงัก
รถ ขึ้นไปแล้ว
จะเราชอบจุดจุดกลงเราจังก็โอ้เกาหลังมาลงเออไป ไม่จังกันกะ ไอ้มันไปจุดกลงกันกะสงักไปไหน
เออขึ้นไปแล้วเด้อ
เจรเจรโรชอจังก็
ไปไปช่วยคำเหมาะไป
เออเจรเจรไปใต้ท้องน้ำไปจุดกลงโอ้เกาหลังก็ไปเจเออไปงวยจังอันก็ จะน้อยไป
สุดยอดเลยค่ะ โอ้ย
เด็กขันยาไม่ยาวกับคนขนาดไหนก็มักแบบไหน
ยอดเลยสุดยอดเลยหม้อกับหม้อเบอร์เท่าไรเฮ้อนี่
จากหมอก็
กินจากชีวิตสี่ชีวิตว่าห้าชีวิต
หมอกับหมอเฮ็ดอาหารแซ่บจนแตกจนหักหมดเลย
โอ้ยอย่าทิ่มเด้อมานได้หม้อตอนนี้เฮ็ดกินแซ่บ <laughs> ถ้าพักขะแยงค่ะถ้าพักขะแยง
เขาก็ยังจบอายุจบเลย
เออ
อืมเจาะในแบบไหนเนาะ
นี่นะคะ
เอาโต๊ะมาเยอะเหรอ
เป็นครัวแบบเอ
ไม่เจาะเจาะมักเสนียงเจาะอันติ
บ้านเฮาค่ะครัวเตาถ่านมันจะแกงแซ่บค่ะ
เจาะอะไรไหน
ถ้าไอเตาแก๊สหันแกงบ่แซ่บมันเป็นอย่างไรบ่จักไม่เพียวก็บ่รู้
โอ้แต่เราที่มองอีเสนียงเลย
ว่าอามีมดดักอะไรกี่ ติดอักลักกู
อย่าขายยานะ
แม่ครัวหัวป่า
เมนรอดวงเดอะเพชรล่ะเติมเดอะวันนี้เบอร์ ในก็พอดีเอาเจาะพอดีเอ็มจะเอะเอะเติมเดอะอีก
อืม
เจาะอุ้ยอันเดอะอัน
แม่แม่จุดต้นเรื่องตัวเด็กแม่
หมอ
ท่อตัว
เอามือนางเอามือแซงโลนบินเอามือแซงปืนได้ยังไงเลย
แม่เพียวก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพรียว ชาแนล ด้วยค่ะ
ไม่แซงโลนนะ
ผิดถูกไงอย่าว่ากันนะคะช่องแม่หัดทำค่ะขอบคุณค่ะ เทใส่กระโตกใส่ถาดเลยเดี๋ยวเนาะกินเนาะ
อืม
กินฮ้อนๆกับข้าวเหนียวค่ะ
เงียบเนาะเงียบ
มันบ่แม่นอาหารเที่ยงค่ะ
เออจะก็เซ็ต เซ็ตขนาดจะไป หักเกาะเลยเหาะขนาด
เป็นใน
เออ
เป็นอาหารบ่ายนะคะบ่แม่นอาหารเที่ยง
หันสระเลยเหาะขนาดได้
เดี๋ยวต่อไปก็จะตำส้มตำแล้วนะคะ
แกมี